อะไรเขามีเจ้าของแล้ว มันไม่เกี่ยวกับว่าเรารักหรือไม่รักเขารักหรือไม่รักแต่เกี่ยวกับว่าคนที่เรารักเขานะเขามีเจ้าของหรือยัง ดังนั้นถ้าเป็นเรา มีคนมาแย่งของของเราบ้าง เราว่าโอเคไหม ไม่โอเคถูกต้องป่ะดังนั้นเราไปแย่งคนอื่นมันโอเคไหมล่ะก็ไม่โอเคเขาก็ย่อมไม่โอเคมันจึงนำมาซึ่งความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่คนอื่น ดังนั้นการที่จะคบหาสมาคมกับใคร การที่จะเลือกรักใครสักคนหนึ่งสิ่งสำคัญที่สุดคือต้องไม่เบียดเบียนเดือดร้อนต่อใครเลย คำถาม ถ้าเราไปแอบรักหรือไปรักกับคนที่เขามีเจ้าของแล้วแล้วเจ้าของเราตามมาด่าเรา เราโกรธไหม โกรธเราเสียใจไหมย่อมเสียใจเกิดการทะเลาะเบาะแว้งต่อกันและกันไหมเกิดการทะเลาะเบาะแว้งต่อกันและกัน ปัญหาเกิด เมื่อปัญหาเกิดแบบนี้ทีทำยังไงล่ะทำอะไรไม่ได้สุดท้ายแล้วคนที่ทุกข์ที่สุดคือใครเราแล้วตัวคนที่เป็นมือที่สามเนี่ยเขาจะเลือกใครคำถาม เขาย่อมเลือกคนที่เป็นคนที่เขาอยู่กับเขามาก่อนอยู่แล้วถูกต้องป่ะเขาต้องเลือกคนนั้นเป็นปฐมเหตุเขาไม่มีทางเลือกเราเพราะอะไรเรามาที่หลัง แต่ไอ้ช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะเลือกเรา แต่ถ้าให้มันตัดสินใจเลือกจริงๆมันเลือกไหมไม่มีทางเลือกยังไงมันก็ต้องเลือกคนนั้นก่อนเสมอถูกต้องป่ะเพราะมันมาก่อน ดังนั้นเราไปหาคนที่เขาไม่มีเจ้าของดีที่สุดอย่าไปเอาคนที่เขามีเจ้าของแล้วมาเป็นของเรามันจะนำมาซึ่งความเบียดเบียนเดือดร้อนแก่ตัวเราเองสุดท้ายคนที่มีความทุกข์ที่สุดก็คือตัวเราเองนะไม่ใช่ใคร ดังนั้นอย่าไปสร้างความทุกข์ให้เกิดขึ้นจากความเดือดร้อนในใจเราด้วยการไปคบคนที่เขามีเจ้าของแล้วเราไปเอาคนที่เขาไม่มีเจ้าของดีกว่าคนไม่มีเจ้าของตั้งเยอะแยะทำไมเราไม่เอาทำไมต้องไปเอาคนที่เขามีเจ้าของแล้วมาเป็นของเราดังนั้นหน้าที่เรามีสติแก้ไขตัวเองให้ดีในปัจจุบันอย่าไปยุ่งเกี่ยวกับชาวบ้านให้เรายุ่งเฉพาะคนของเราเองเท่านั้นพอประมาณนี้เนาะ สาธุ จ้า
หนูอยากถามว่านิยามคำว่ารักตัวเองของอาจารย์คืออะไร
นิยามว่าอะไรนะ
คำว่ารักตัวเอง
รักตัวเองนิยามของคำว่ารักตัวเองหมายความว่าอะไร ถ้าเราจำไว้คำว่ารักเมื่อไหร่เป็นทุกข์เมื่อนั้น แม้แต่รักตัวเองก็เป็นทุกข์ เช่นถ้าอาจารย์รักตัวเองมากๆแล้วคนอื่นไม่รักอาจารย์เรารักตัวเราเองใช่ไหมแล้วคนอื่นเนี่ยไม่รักเราแบบเดียวกับที่เรารักตัวเราเองเช่นเราอยากได้นาฬิกา เรือนเนี้ย เราอยากได้แล้วเราต้องได้ด้วย ปรากฏว่าเราอยากได้แต่คนหนึ่งก็อยากได้เหมือนกัน เราคิดว่า เราจะยกให้เขาได้ไหม ถ้านาฬิกาเรือนเนี่ยจะซื้อเราก็มีเงินเขาก็มีเงินเราต้องการนาฬิกาเรือนเนี้ยตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองเป็นรางวัลที่เราจะซื้อให้วันเกิดตัวเองสมมติ เขาก็ต้องการซื้อนาฬิกาเหมือนกันแต่นาฬิกาเรือนเนี้ยมีความจำเป็นสำหรับเขามาก เราคิดว่าถ้าเรารักตัวเองมากเราจะสละนาฬิกาเรือนนี้ให้เขาหรือเราจะต้องเอานาฬิกาเรือนนี้มาเป็นของเราเท่านั้น ถ้าเรารักตัวเองนาฬิกาเรือนนี้ต้องเป็นของเราถูกต้องป่ะถ้าเราไม่ได้ทุกข์ไหมทุกข์ใจแล้วเพราะอะไรเพราะฉันรักตัวฉันเองเมื่อฉันอยากได้อะไรฉันต้องได้ในสิ่งนั้น ดังนั้นนิยามคำว่ารักตัวเองเมื่อไหร่ย่อมทุกข์ร้อนเพราะสิ่งนั้นเมื่อนั้น ดังนั้นวิธีการคืออย่าไปรักในสิ่งใดเพราะถ้ารักในสิ่งใดย่อมทุกข์เพราะสิ่งนั้นรักตัวเองก็เป็นทุกข์เราไม่ต้องรักเราแค่อะไรใช้ชีวิตไปตามเหตุตามปัจจัยสละอะไรให้ใครได้ก็สละไปเพราะถ้าเรารักตัวเองมากเราจะไม่ยอมสละอะไรให้ใครเพราะทุกอย่างต้องตอบสนองต่อฉันเท่านั้นเพราะฉันรักตัวฉันเองดังนั้นอย่าไปรักตัวเองให้ใช้ชีวิตไปตามเหตุและผลมีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไร แต่สำหรับคนที่รักตัวเองเนี่ยไม่ดีไม่มีไม่ได้ต้องมีเท่านั้น ไม่ได้ไม่ได้ต้องได้เท่านั้น คนนี้ไม่เป็นไปตามความพอใจของฉันฉันก็จะด่ามัน ถูกต้องไหมเพราะอะไรมันไม่ยอมทำความตามต้องการของฉันเนี่ยเรียกว่ารักตัวเองสุดท้ายเมื่อเราด่าเขาเขาด่าเรากลับเราก็ทุกข์ใจ ถ้าเขาไม่เป็นไปตามความพอใจเราเราก็ทุกข์ใจสุดท้ายมันก็จะย้อนกลับมาเป็นผลจากการกระทำของเราเสมอสุดท้ายความทุกข์มันก็จะกลับมาหาเราเสมอถ้าเรารักตัวเองมากเกินไปความทุกข์ร้อนย่อมเกิดขึ้นแก่เราเพราะเราจะทำทุกอย่างเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของตัวเองดังนั้นอย่าไปรักตัวเองให้ทำอะไรให้เดินไปตามเหตุและผลอยู่ในหลักของคุณธรรมจริยธรรมรักตัวเองมากก็ทุกข์มากรักตัวเองน้อยก็ทุกข์น้อยไม่รักตัวเองเลยเดินไปตามเหตุและผลความจริงนั้นก็ไม่ทุกข์กับเรื่องอะไรเลยแค่นั้นเองง่ายๆสาธุ มีใครถามอะไรอีกไหมน้อง มีไหม ถามไหมถามไหม ฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ เอาใหม่ช้าๆ ถ้าคิดถึงคนเก่า อยากให้คนเก่ากลับมา ต้องทำยังไงคะอย่างนี้เหรอ ทำใจ ทำใจมันไม่กลับมาหามึงแล้วมันไปแล้ว มันไปมีคนใหม่เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปขวนขวายอยากให้คนเก่ากลับมา หน้าที่เราคือมีสติอยู่กับปัจจุบันเริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่เริ่มต้นใช้ชีวิตใหม่ คนเก่ามันเดินไปแล้วปล่อยมันไปหน้าที่เราทำใหม่หาใหม่ไม่ต้องไปสนใจคนเดิมเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่อย่าไปจมกับความทุกข์เดิมที่เคยมีอยู่อย่าไปขวนขวายในการเอาเขากลับมา เราเดินหน้าในการใช้ชีวิตต่อไปเลยไม่ต้องไปจมอยู่กับเรื่องเดิมๆซ้ำๆอย่าไปคิดถึงอย่าไปโหยหาถึงเรื่องในอดีตให้เดินหน้าอยู่กับอนาคตอยู่กับปัจจุบันแล้ววางแผนในอนาคตให้ดีขึ้นกว่าเดิมจะดีที่สุดเพราะนั้นไม่ต้องไปหาวิธีในการพาใครกลับมาให้หาวิธีในการจัดการใจที่เป็นความทุกข์ของตัวเองในปัจจุบันว่าเราจะแก้ไขความคิดถึงนี้ไม่ให้คิดถึงอีกต่อไปจะต้องทำยังไงหน้าที่เราคือคิดเรื่องนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปคิดว่าเราจะทำยังไงเขากลับมาดังนั้นไม่ต้องไปโหยหาไม่ต้องไปหาวิธีให้เขากลับมาเขาไปจากชีวิตเราดีแล้วเราจะได้เริ่มต้นในการมีชีวิตที่มีความสุขต่อไปได้ให้คิดแบบนี้ว่าการเดินจากเขาจากไปของเขาเนี่ยทำให้เราจะมีความสุขต่อไปได้ทำให้เราเจอคนดีๆกว่าคนเดิมๆคนนั้นได้ให้เราคิดแบบนี้ว่าอย่างน้อยที่สุดเราจะมีโอกาสในการเจอคนดีกว่าเดิมที่เขาทิ้งเราไป ไม่ต้องไปหาวิธีวิธีเดียวคือแก้ไขตัวเองในปัจจุบัน แค่นั้นพอแล้ว ประมาณนี้เนาะ ไม่มีแล้วเนาะ น่าจะเป็นคนสุดท้ายแล้วก็อาจารย์ฝากสิ่งที่อาจารย์สอนทั้งหมดเนาะพยายามเอา ไหน ถามเลย
มีพี่ๆถามมาค่ะว่าถ้าพ่อใช้ไปซื้อเหล้าเราต้องทำยังไง
ถ้าพ่อใช้ไปซื้อเหล้าเราต้องทำยังไงมันก็ยากด้วยในความเป็นเด็กเนาะ ความเป็นจริงไปซื้อเนี่ยถ้าเราโดนบังคับให้ไปซื้อเราไม่เต็มใจในการซื้อ ไม่เต็มใจแต่เพราะถูกบังคับอันนี้มันก็พอจะรอดพ้นจากความผิดเพราะเราเนี่ยก็ไม่ได้เต็มใจในการซื้อให้เขาไม่ยินดีพูดง่ายๆแต่เพราะโดนบังคับถ้าไม่ทำให้เนี่ย อาจจะเกิดโทษเกิดภัยกับตนเองได้ก็ทำไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ให้รู้ตัวไว้ว่าเราไม่เต็มใจในการทำสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีไม่ใช่เรื่องที่ดีที่ทำดังนั้นสามารถทำได้แต่เราไม่เต็มใจอย่าไปเต็มใจทำนะต้องตั้งเจตนาในใจเสมอว่าเพราะเราโดนบังคับให้ทำสิ่งนี้เราจึงมีความจำเป็นต้องทำแต่ไม่มีความเต็มใจในการทำสิ่งนี้ แค่นั้นเลยตั้งเจตนาไว้ว่าเราไม่เต็มใจในการทำสิ่งนี้ก็ไม่มีโทษไม่มีภัยแต่อย่าไปเกิดความยินดีนะเช่นไปซื้อเหล้าให้พ่อหน่อยเดี๋ยวพ่อให้20 บาทอันเนี้ยเรียกว่าจ้างวานละและเกิดความเต็มใจยินดีในเงินนั้นอันนี้นับว่าผิดด้วยมีความผิดร่วมอันนี้ไม่ได้ดังนั้นแม้เขาให้เงินเป็นค่าตอบแทนก็ไปรับเงินค่าตอบแทนนั้นไม่ได้สมมุติถ้าพ่อจะใช้เราไปซื้อเหล้าแล้วให้เงินเรา50 บาทเป็นค่าไปซื้อถ้าเรารับ50 บาทนั้น เราได้รับผลจากการกระทำในการไปสนับสนุนในการกินเหล้าของเขาด้วยแต่ถ้าเขาให้50 บาท ให้50 บาทเราบังคับเราไปซื้อแต่เราไม่รับเงิน50 บาทนั้นแต่ไม่เต็มใจไปซื้อและไม่มีผลประโยชน์ตอบแทนอันนี้ยังไม่นับว่าเป็นความผิด แต่ถ้าสามารถปฏิเสธได้พ่ออยากกินใช่ไหมไปซื้อเองแต่ถ้าพ่อใช้หนูไปซื้อกับข้าวไปซื้อขนมนมเนยไปซื้อให้ไปซื้อกะทิไปซื้อแกงซื้อให้หมดแต่ถ้าซื้อเหล้าขอไม่ซื้อให้เพราะหนูรักษาศีลหนูไม่อยากให้พ่อกินหนูไม่อยากให้พ่อทำผิดในเรื่องของศีลห้าข้อสุราเมรัยอธิบายให้เขาเข้าใจได้อย่างนี้ถ้าสุดท้ายแล้วเขาไม่เข้าใจเขายังบังคับเราดุด่าว่ากล่าวเราเราก็ไปซื้อแต่ให้รู้ไว้ว่าไม่เต็มใจ แต่ถ้าเขาให้โอกาสทางเลือกไปซื้อให้หน่อยเดี๋ยวให้50 บาทอันนี้ไม่ต้องไปซื้อปฏิเสธได้เลยแสดงว่าเขาก็ยังให้ทางเลือกเราว่าเราจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ดังนั้นต้องตัดสินใจในการไม่ไปซื้อให้กับเขา อย่างนี้เนาะอาจารย์ก็ขอ อนุโมท
ค่ะก็ขอให้อาจารย์ทิ้งเป็นคำถามหรือแนวทางสุดท้ายนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของข้อคิดหรือแนวทางที่เราจะทำยังไงให้ไม่พึ่งพายาเสพติดนะคะ
จริงๆมันสอนไปหมดแล้ว แนวคิดที่สำคัญที่สุดคือเราต้องรักษาคุณธรรมจริยธรรม เรื่องยาเสพติดเนี่ยเราไปโฟกัสกันมากว่าต้องไม่เป็นเสพติดแบบนี้ไม่เป็นแต่ความเป็นจริงเราไม่แก้ไขที่ต้นเหตุ จริงๆแล้วทุกอย่างมันเกิดแต่เหตุจากการที่เด็กเยาวชนในรุ่นใหม่เนี่ยขาดคุณธรรมจริยธรรม เมื่อขาดคุณธรรมจริยธรรมขาดองค์ความรู้เขาจึงไปแสวงหาที่พึ่งแบบผิดๆด้วยการไปหาซื้อสิ่งเสพติดเนี่ยมาเสพกันในปัจจุบันเพราะรู้สึกว่าเป็นหนทางในการแก้ไขความทุกข์ร้อนในใจได้ ดังนั้นหน้าที่เราในปัจจุบันคือเราต้องฝึกฝนอบรมตัวเองในการแก้ไขปัญหาในใจให้ถูกต้อง การแก้ไขปัญหาถูกต้องคือเราต้องพยายามรักษาคุณธรรมของเราเนี่ยติดใจไว้ตลอดเวลา ยาเสพติดเนี่ยไม่สามารถแก้ปัญหาอะไรได้อย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วว่ามันเป็นตัวซ้ำเติมชีวิตเราให้หนักข้อขึ้นทุกวัน เหมือนมันเป็นการหาที่พึ่งผิดอ่ะไม่ใช่ที่พึ่งอันเกษม ดังนั้นถ้าเราไปพึ่งยาเสพติดเป็นยาเสพติดเป็นสิ่งเสพติดให้โทษมันก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นการให้โทษให้ภัย เมื่อเราไปพึ่งพาอาศัยมันมันย่อมเกิดโทษเกิดภัยไม่ใช่เกิดประโยชน์ยาเสพติดนำไปสู่ความประมาทเมื่อประมาทขาดเขาเบาปัญญาเพราะขาดสติมันจึงเดินไปสู่อะไรเดินไปสู่การลักขโมยเดินไปสู่การลักทรัพย์เดินไปสู่การทำร้ายบุคคลอื่นเดินไปสู่การโกหกมดเท็จเพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยเดินไปเสพยาสูบยาเพราะมันมีการเสพและติด เราจำไว้อะไรก็ตามที่เราไปเสพติดมันไอ้สิ่งนั้นน่ะมันจะบ่อนทำลายสภาพกายของเราจิตใจของเราเสมอ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์จะฝากคือเราต้องมีที่พึ่งให้ถูกต้อง เราอยากแก้ไขปัญหาในความทุกข์ให้เราไปแก้ไขปัญหาในความทุกข์ด้วยการไปพึ่งเอาหลักธรรมะพระพุทธเจ้ามาเป็นที่พึ่ง เอาหลักธรรมเนี้ยเป็นที่พึ่งแก่ชีวิตของเราในปัจจุบันขณะเช่น เราเริ่มต้นในการศึกษาเล่าเรียนเนี่ยถามครูบาอาจารย์ก็ได้เวลามีความทุกข์ให้เราเดินไปปรึกษาคนที่เป็นผู้ใหญ่ที่ผ่านชีวิตมาแล้วอย่าไปปรึกษาเพื่อนด้วยกันเอง เพราะเพื่อนจะแนะนำอะไรเพื่อนบางคนก็แนะนำใช้ยาเสพติดนะลองไปดูดอันนี้ดูสิมันจะเป็นการเคลิบเคลิ้มแต่สุดท้ายแล้วเมื่อเราเคลิบเคลิ้มมันก็จะนำมาซึ่งการลงโทษตัวเองด้วยสุดท้ายแล้วเราก็จะเริ่มขาดเรียนเพราะเราไม่อยากมาเรียนนอนตื่นสาย มีร่างกายอ่อนเพลียมันมีแต่โทษมีแต่ภัยในการเสพยาเสพติดทั้งสิ้น ดังนั้นอาจารย์ขอฝากไว้ว่าเราอย่าเดินเข้าไปหายาเสพติดเพราะยาเสพติดไม่สามารถทำให้ใครเจริญได้ แล้วอย่าไปเชื่อ ว่าการเสพติดแล้วเนี่ยมันจะเสพสิ่งเหล่านี้แล้วจะไม่ติดมันติดทั้งหมดแค่บุหรี่ยังติดเลยนับภาษาอะไรกาแฟยังติดเลยนับภาษาอะไรกับยาเสพติดดังนั้นอย่าไปเชื่อคนอื่นให้เชื่อคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเป็นผู้ใหญ่ที่มีวุฒิภาวะเชื่อถือได้เช่นคนที่เป็นครูเป็นอาจารย์ ให้เราเชื่อเขาเดินไปปรึกษาแก่เขาเมื่อเกิดปัญหาทุกข์ร้อนอะไรในใจเราจำไว้ที่พึ่ง ของเราในการใช้ชีวิตยิ่งปรึกษามีที่ปรึกษามากเท่าไหร่ ยิ่งปลอดภัยมากเท่านั้น เรามีที่ปรึกษาเยอะๆความปลอดภัยจะเกิดขึ้นแก่เรา ดังนั้นเวลาปรึกษาอะไรให้ปรึกษากับครูบาอาจารย์ให้มากอย่าไปปรึกษากันเองปรึกษากับคนที่เป็นครูเป็นอาจารย์เป็นพ่อเป็นแม่อย่าไปปรึกษากันเองการปรึกษากันเองยิ่งนำมาซึ่งโทษภัยทุกข์ร้อนการปรึกษาคนที่เป็นครูเป็นอาจารย์จะนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรืองและนำมาซึ่งความพ้นทุกข์แก่ตัวเราเองนี่คือสิ่งที่อาจารย์ฝากไว้อย่าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดขอให้ยึดมั่นถือมั่นในหลักความจริงหลักคุณธรรมจริยธรรมหลักเหตุหลักผลเป็นตัวสำคัญและแก้ไขปัญหาทุกอย่างด้วยการปรึกษาคนที่เป็นผู้ใหญ่ก่อนเสมอ อาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเรานะที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยการกระทำของพวกเรากันเองทุกคน ใครที่มีความสุขดีอยู่แล้วก็ขอให้รักษาความสุขไว้ให้ดีใครที่มีความทุกข์ร้อนสิ่งใดในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ด้วยดี ทีที่สุดแล้วขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีความสุขคิดสิ่งใดสมตามความปรารถนามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนเก่งๆมีความตั้งใจขยันหมั่นเพียรในการเล่าเรียนแล้วก็ขอให้พวกเราทุกคนเนี่ยมีสติปัญญาญาณในการตัดสินใจเลือกสิ่งใดก็แล้วแต่ให้เกิดประโยชน์กับชีวิตตัวเองมากที่สุดเดินไปในทางที่ถูกต้องไม่เดินไปสู่หนทางแห่งความผิดหนทางแห่งการล่มจมหนทางแห่งการติดยาเสพติดขอให้พวกเรามีปัญญาในการแยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรดีอะไรชั่วเพื่อให้เราทุกคนเนี่ยสามารถเดินออกจากความทุกข์แล้วมีความสุขในการใช้ชีวิตเดินไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองในการใช้ชีวิตไม่ว่าในฐานะของการเป็นเด็กนักเรียนหรือในฐานะของการเป็นผู้ใหญ่ในอนาคตข้างหน้าโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนนะ
ขอให้ผู้รับฟังในวันนี้นะคะช่วยปรบมือให้กับท่าน แล้วก็
อันนี้อ่านแล้วใช่ไหมครับเหลือแค่นี้เหรอครับ
ขอเชิญท่านประธานค่ะขอบคุณท่านวิทยากร
อาจารย์จะให้เด็กถ่ายรูปด้วยไหมครับหมายถึงว่าถ่ายเดี่ยว
ไม่รู้อ่ะถ่ายหรือเปล่า ทันไหมล่ะ
หรือว่าถ่ายเป็นกลุ่มกลุ่มก็พอครับอาจารย์
ครับ ผม
ถ่ายเป็นกลุ่มเนาะ
ได้หมดแล้วแต่เขา
ในฐานะของผู้จัด โครงการ นะครับ กล้าดีมีชัยต้านภัยยาเสพติดและคณะผู้บริหาร สมาชิกเทศบาล ตำบลบ้านไร่และคณะครูอาจารย์รวมทั้งผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ ต้องขอขอบพระคุณท่านอาจารย์ ที่มาให้หลักธรรม ในการนำไปใช้ เพื่อเป็นการต้านภัยยาเสพติดโดยมีศีลห้าเป็นหลักนะครับที่ท่านอาจารย์ได้แนะนำว่า ถ้าเราสามารถที่จะปฏิบัติตามศีลห้าได้ เราสามารถที่จะต้านภัยยาเสพติดได้นะครับเพื่อเป็นการขอบคุณท่านอาจารย์ขอพวกเราได้ปรบมือให้อาจารย์อีกครั้งครับ
ถ่ายรูปผู้บริหารแล้วถ่ายรูปกับอาจารย์นะครับขอไมค์ได้ไหม
ต่อไปนะคะเดี๋ยวให้น้องๆนะคะถ่ายรูปกับท่านอาจารย์เบียร์นะคะก็ให้น้องๆนะคะหันหน้า หันหน้าไปเลยนะคะเดี๋ยวรบกวนท่านผู้บริหารค่ะ
ไลฟ์ต่อ
ร่วมถ่ายรูปกับอาจารย์ จากทีมกิจกรรม เชิญทีมงานทุกท่านนะคะร่วมถ่ายรูปกับท่านอาจารย์เลยค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์ตอบบนเกวียน
ได้ค่ะ ตอบบนเกวียนใช่ไหม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
อันนี้
เดี๋ยว จบจากตรงนี้นะคะก็ไปเจออาจารย์ได้นะคะที่โรบินสันนะคะ
เอาไปโรงเรียนก่อนนะคะ โรงเรียน วัดไร่ค่ะเตรียมตัวได้เลยค่ะมา
โรบินสันกาญจนบุรีนะคะ
ข้างอาจารย์เบียร์ได้เลยค่ะวัดบ้านไร่มาเร็วค่ะ
บ่าย 2 โมง
รีบ เลยค่ะรีบ
นะคะ
เร็วๆค่ะเร็วๆเอาเดินเร็วๆค่ะเดี๋ยวช้า เดินมาเลยค่ะกระเป๋าเข้า
แล้วก็ตรงนี้อาจารย์จะไปต่อบนเกวียนนะคะทุกคน
วางไว้เอาเร็วๆโรงเรียนวัดบ้านไร่เร็วๆค่ะ
เดี๋ยวจบจากตรงนี้อาจารย์จะต่อบนเกวียนนะ
นั่งลงเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ น้องพีเองค่ะ
โรงเรียนวัดข้าวเหนือเตรียมตัวเลยนะคะไปเลยค่ะโรงเรียนข้างหน้าค่ะเร็ว
สวัสดีทุกท่านเลยนะคะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
แถวแรกค่ะแถวแรกนั่งด้านหน้าเลย ลงนะคะ เด็กๆขยับเข้ามาค่ะขยับเข้ามาเร็ว
เดี๋ยว เวลาบ่าย 2 โมงนะคะ อาจารย์จะไป บรรยายธรรมต่อนะที่โรบินสันนะคะโรบินสันกาญจนบุรี
ใครที่ยืนสี่คนแรกนะคะที่อาจารย์ให้ก็มารับรางวัลด้วยนะคะ
ใครอยู่แถวโซนกาญจนบุรีห้ามพลาดเลย
ออกมาเลยค่ะใครที่ยืนสี่คน มารับรางวัลท่านอาจารย์นะคะสี่คนแรกที
นะมาพบอาจารย์ได้นะคะที่โรบินสันกาญจ่นบุรีนะคะ
อาจารย์ให้หักคะแนนมา เด็กๆมาทางนี้ค่ะขยับมาด้านนี้หน่อย ขยับค่ะ ขยับมาเลยค่ะ ขยับมาค่ะขยับมา ขยับมาค่ะ มองกล้องนะคะมองกล้องนี้นะคะพร้อมกันนะคะหนึ่งสองสาม มองกล้องนี้นะคะ
สวัสดีทุกคนเลยนะคะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ
มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามโอเคค่ะขยับออกเลยค่ะโรงเรียนวัด แถวหน้านั่งลงเลยนะคะแถวหน้านั่งลงเลย แถวแรกนั่งลงไปเลยนะคะแถวสองนั่งคุกเข่าค่ะแถวสองนั่งคุกเข่า แถวสองนั่งคุกเข่า เข้ามาค่ะ เร็วๆค่ะน้องๆนั่งไปทางนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเดี๋ยวขอเชิญทีมงานเทศบาลนะคะร่วมถ่ายกับอาจารย์เบียร์หน่อยนะคะ เรียบร้อยนะคะ มองกล้องนะคะหนึ่งสองสามอีกภาพนะคะหนึ่งสองสาม กล้องนะคะ เดี๋ยวทีมงานเทศบาลตำบลบ้านไร่นะคะเชิญที่ด้านหน้าเลยนะคะเพราะว่าเราจะถ่ายรูปกับท่านอาจารย์เบียร์นะคะ เด็กๆเด็กๆเสร็จแล้วลงมานั่งรอได้เลยค่ะเชิญทีมงานเทศบาลตำบลบ้านไร่นะคะ
นักเรียนเยอะมากวันนี้
รบกวนพี่ช่างกล้องฝากมือถือค่ะ